แก่นศรี นางสาวระยะหลวงพิทักษ์ นายสิริวัฒน์สมใจ นางสาวศิรัญญาสืบด้วง นางสาวนฤมลกระชังแก้ว นางสาวพัชรพรสุวรรณล้ำ สาวกษีรักษาแก่นศรี
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระวโรกาส นำบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ ถวายคำปฏิญาณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายสิริวัตรสมใจ ขอกล่าวคำปฏิญาณต่อที่ประชุม อันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ และคณาจารย์ ซึ่งชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ว่า หนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าจักเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นหลักเพื่อความวัฒนาถาวร ของประเทศชาติและประชาชนชาวไทย สอง ข้าพระพุทธเจ้าจักบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม ใช้ความรู้ที่ได้รับมาในทางที่ชอบ ประกอบการงานในหน้าที่ด้วยสุจริตธรรม และใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ สาม ข้าพระพุทธเจ้าจักรักษาไว้ ซึ่งศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาโดยเคร่งครัด จักเคารพนับถืออาจารย์ และเทิดทูนเกียรติแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสืบไป ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
บัณฑิตครับพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรของบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ใน ภาคบ่ายวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยทุกประการนะครับปรบมือแสดงความชื่นชมกับผลงานของเราและขอ